โอ้ ธูปมื้อนี้ไหม้ไวแฮงครับพี่น้องเนาะ จวดแฮงแป๊บเดียว ปู่ลาวให้บ่ยากดอก ไหม้ไว ให้ชัดเจน ให้งามอีหลี เลข ตัวเลขงามอีหลี ห้าศูนย์เนาะ เอฟ ซี บ่าวเชียงคานเนาะ ห้าศูนย์ ตัวที่สามก็กำลังออกมาครับพี่น้องเนาะ ขอให้ปังๆ สามตัวเด้อ รอบนี้ มื้อนี้ก็วันพระใหญ่ครับพี่น้องเนาะ สิบห้าค่ำ วันพระใหญ่ สิบห้าค่ำมื้อนี้พี่น้อง ขอให้มีโชคมีชัยเด้อ ซอยเปิดดวง เปิดโชค เปิดทรัพย์ ปีใหม่แล้วก็ให้ลูกหลานมีโชคมีชัยนำ ซอยเปิดดวง เปิดโชค เปิดทรัพย์ให้ลูกหลานให้มีเงินมีทองเด้อ อยู่ดีมีแฮง มีความสุขความเจริญ ขอให้ร่ำรวย ให้มีเงินมีทองเด้อปู่ ตัวเลขออกมาหมดแล้วเนาะพี่น้อง ตัวเลขออกมาหมดแล้ว สรุปตัวเลขก็ ห้าศูนย์หนึ่ง ครับพี่น้องเนาะ ห้าศูนย์หนึ่ง ครับพี่น้อง